ชิงชนะเลิศชนะทรูแบงค็อกยูไนเต็ด2-0นะครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด นฤบดินทร์วีรวัฒโนดม จะรับมอบถ้วยชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลช้างเอฟเอคัพ 2022/23 ได้แก่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ แชมป์สมัยที่6นะครับของถ้วยใบนี้ เข้าชิง7ครั้งได้แชมป์6ครั้ง นอกจากนี้ยังกวาด3แชมป์ในปีเดียวเป็นปีที่2ติดต่อกันนะครับ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ และก็ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของเราบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดโดยเครื่องดื่มตราช้าง บริษัทแอดวานซ์อินโฟเซอร์วิสจำกัดมหาชนหรือ AS5G บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทโมเทนไทยแลนด์จำกัดและบริษัทวอลลิกสปอร์ตจำกัดมหาชนนะครับและต่อจากนี้เป็นช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองแชมป์ฟุตบอลช้างเอฟเอคัพของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับขอแสดงความยินดีอีกครั้งและพบกันใหม่ในปีหน้าครับสวัสดีครับ
We are the champions, my friends.